สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับช่องเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงมาอีกแล้วนะครับมาพร้อมกับความรู้นะครับทำสูตรนี้แบบง่ายมีทุกบ้านนะครับ ผักงามผลไม้งามพริกงามนะครับถั่วได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ฟักแตงนะครับได้ทุกอย่างทำเลยนะครับ หนึ่งนะครับผงชูรสนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะครับทำเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับรดราดได้เลยครับแค่นี้นะครับทำทุกเจ็ดวันนะครับถ้าใครไม่มีเวลานะครับต้องเจ็ดวันนะครับฉีดพ่นหรือรดราดได้ทุกอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับปุ๋ยอย่างอื่นใส่ไหมครับใส่นะครับแต่ว่าสิ่งนี้นะครับทำให้พืชผักของเราลูกสวยลูกงามลูกโตแบบนี้กรอบปลอดสารพิษท่านผู้ชมครับ นี่ครับพริกนะครับ ทุกอย่างปลูกใส่กระถางปลูกใส่ภาชนะเหลือใช้ทุกอย่างครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีพื้นที่เล็กพื้นที่น้อยนะครับทำสูตรนี้สิครับทำแล้วท่านผู้ชมจะร้องอ๋อทันทีนะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับปลูกไว้ทิ้งไว้ไม่ต้องซื้อหา อีกต่อไปนะครับถ้าเราขยันทำนะครับการดูแลรักษาอย่างอื่นนะครับก็มีขั้นตอนนะครับเพราะว่า พืชผักของเราครับก็ต้องอาศัยการดูแลรักษานะครับเราก็ฉีดพ่นหรือราดด้วย บัวรดน้ำก็ได้นะครับเห็นไหมครับพืชผักของเราปลอดสารพิษทุกอย่างครับ รับประทานนะครับก็สบายใจนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับก็ไม่เป็นพิษท่านผู้ชมเราทำสูตรนี้นะครับแบบอินทรีย์นะครับอย่าลืมนะครับน้ำซาวข้าวนะครับ ห้าลิตรนะครับแล้วก็ผงชูรสสองนะครับนี่คือการบำรุงใบบำรุงดอกไปในตัวเลยท่านผู้ชมครับใช้บัวรดแบบนี้ก็ได้ฉีดพ่นก็ได้นะครับสูตรนี้ทำง่ายเพราะเรามีทุกครัวเรือนอย่าทิ้งท่านผู้ชมครับเราน้ำซาวข้าวมาทำได้ทุกท่านเลยนะครับนี่คือขั้นตอนง่ายๆที่ท่านผู้ชมทำตามได้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมนะครับด้วยคลิปสาระน่ารู้แบบนี้นะครับถ้าใครอยากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปดีๆต่อไปนะครับวันนี้ ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ